สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา มื้อนี้มาอยู่นี่เด้อนี่ นี่ถนน อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ เพิ่นเฮ็ดใหม่งามๆ กว้างขวางดี หน้าบ้านหมู่ มาเที่ยวบ้านหมู่ นี่ที่พาเบิ่งบ้านเพิ่น หมู่นี่เป็นหมู่ที่เจอกันตอนไปทำงาน เข้างานพร้อมกันพี่น้อง รุ่นเดียวกัน บ่แม่นรุ่นนักเรียนเด้ รุ่นทำงาน ยายมาบ่ได้เรียนต่อ บ่มีเพื่อนรุ่นเดียวกันในสมัยเรียน มีแต่รุ่นทำงาน เฮ็ดงานหม้องเดียวกัน คบกันมานี่ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้อง ออกจากงานแยกย้ายกันไปก็บ่ถิ่มกัน ยังติดต่อยังคบค้าสมาคมกันอยู่ สลิดตรงกันมันก็คบกันได้โดนเนาะ คนเฮา มันบ่เว้าอิหยังยาก ฮู้กันฮู้ใจกัน มันก็อยู่กันโดน คบกันโดน ยี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้องคบกันมาเนี่ย หนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง ติดกัน ปะสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน มื้อนี้ยายมา ตาทอม มานี่ อำเภอโนนดินแดง สิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน ดอกไม้หน้าบ้าน อันนี้บ้านพี่สาว อันนี้บ้านแม่ มาทางนี้ มาก็นอนอยู่บ้านหมู่นี่ละพี่น้อง บ่มีคนอยู่ อันนี้บ้านหมู่ อยู่นำกันสามหลัง ติดกัน อยู่ในบริเวณเดียวกัน เคยกิน เคยเที่ยว เคยอยู่นำกัน เคยเครียดให้กัน เคยซอยเหลือเกื้อกูลกัน ก็มีดีมีร้ายเนาะ แต่ก็คือที่สุดก็คือฮักกัน พี่น้องทุกคนข้อยก็ฮักคือพี่คือน้อง โตหมู่บ่อยู่บ้านข้อยก็มา ถ้าเกิดข้อยคิดถึง ยามใดข้อยก็มาได้ ต้นอิหยังบุนี่ ออกดอกแล้ว มาเบิ่งอยู่นี่เพิ่นมีงัวเลี้ยงนำ หลังบ้าน มีงัวอยู่สองตัว อายเด้นะเห็นกล้องเพิ่นหันหน้าหนีเนาะ เด็กน้อย โอ้ยพู้นน่ะ เบิ่งท่าทางเพิ่นเหมือนจะโกรธเนาะ มีงัว เพิ่นเลี้ยงงัวไว้สองตัว อยู่หลังบ้าน มีรถไถ มีตะเล่าเพิ่น นี่หลังบ้าน บ้านแม่ มาเบิ่งหลังบ้าน ปาดป่าเตย งามๆเนาะ
อืมโอ้ยังนอนท่าเก่าอยู่เลย
เดี๋ยว
ยังนอนท่าเก่าอยู่เลย
ต้องพลิกแล้วสัน
เดี๋ยว นี่เด้อ
มีปลาเตย หลังบ้านปาดงามๆปลาเตย เออดอกสะเลเต พี่น้อง ดอกสะเลเตผู้ใดบ่เคยเห็น คิดฮอดอ้ายแน่เด้อแม่ดอกสะเลเต สาวชาวอีสานน้องอย่าหันเห ทิ้งพี่ว้าเหวกังวลมนมอง เออหอมหอม ผู้ใดบ่เคยเห็นดอกสะเลเต หอมอยู่ไกลๆก็หอม นี่ หอมอีหลี นี่คือหลังบ้าน บริเวณรอบบ้านที่พามาเบิ่งเนาะ ต้นอีหยังเนาะเนี่ย ต้นอีหยังเนาะเนี่ย ต้นใหญ่ๆ มีต้นกล้วย ต้นหมาก ต้นบักม่วง ต้นหมากเพิ่นได้ขาย หลังบ้านหลังนั้นก็ปลูกตะไคร้ ตะไคร้ก็ได้ขาย หลังบ้านหลังนั้น เมื่อคืนนี้นอนอยู่นี่แหละ ตาทอมก็นอนอยู่นี่ มีตะไคร้ นี่คือบริเวณหลังบ้าน นี่หน้าบ้าน มื้อนี้สิพาไปเบิ่งทุ่งนาหน้าเขื่อนเนาะพี่น้อง ก่อนออกไปเราก็พาเบิ่งรอบๆบ้านก่อน บ่ให้ลุงทอมไปนำ
สวัสดีครับ from Uncle Tom. Here I am in beautiful Thailand. Rest and relaxation. Read my book and have good time with young boys who come and talk to me.
อ๋อ พาไปเบิ่งนาหน้าเขื่อนกันพี่น้อง เบิ่งดู ป๊าดที่โถพอเกี่ยวแล้ว เหลืองเอ้อเฮ้ออยู่ พี่สาวพาไปเบิ่งนาที่เพิ่นเฮ็ดหม่องที่เพิ่นเฮ็ด นาเพิ่นนั่นล่ะ เบิ่งดูล่ะ จะอยู่หน้าเขื่อน ป๊าด บ่ธรรมดา นาแถวนี้เฮ็ดได้ปีละสองเที่ย ถ้าน้ำดีๆก็เฮ็ดได้ปีละสองเที่ย เบิ่งดูล่ะ พี่น้อง โอ้ยโอ้โอ้ บ่มีหญ้าจักต้น มีแต่ข้าว พาไปเบิ่งไร่เบิ่งนาเพิ่น พาไปเบิ่งไร่เบิ่งนาอำเภอโนนดินแดงพี่น้อง นี่จะอยู่แถวหน้าเขื่อน ที่ในอำเภอนี่ทั้งหมดเป็นสปก.เด้อพี่น้อง เป็นสปก.ทั้งหมด เห็นว่าจังซั่น อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้นาข้าวเหนียว บ่หลายดอก เนาะเบิ่งดู ป๊าดเป็นตาสะอ่อนนะเพิ่นเนาะ เป็นตามันนี่ เป็นพาขับมอเตอร์ไซค์มาเบิ่ง ขวามือนี่จะเป็นร่องส่งน้ำพี่น้อง ฝั่งนี้ก็พอฝั่งนี้ ซ้ายมือขึ้นไปจะเป็นเขื่อนพี่น้อง นี่คือนาเพิ่น จะมีคลองส่งน้ำผ่านนา และนี่คือนาพี่สาวเนี่ย แกพาขับรถมาเบิ่งนา แกพาขับมอเตอร์ไซค์มาเบิ่งนา ป๊าดที่โถ โถโถ เหลืองเอ้อเฮ้อ พอเกี่ยวแล้วพี่น้องกำลังรอรถ รถเกี่ยวบ่ทันเข้า นาคนดีหลาย เบิ่งดูล่ะป๊าดที่โถ งามหลายพี่น้อง งามคักงามแน่ ป๊าดหญ้าก็บ่มี มีแต่ข้าว รถเกี่ยวก็หนาแน่นหลาย คนจองอะ เกี่ยวบ่ทัน ข้าวดีโพดปีนี้ ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นนาของหมู่ แต่หมู่บ่ได้มาเฮ็ดดอก พี่สาวนี่ล่ะเป็นคนเหมาเฮ็ดหมด มีพี่มีน้องอยู่สามสี่คน บ่มีไผอยู่บ้านจักคน มีเลาอยู่บ้านผู้เดียว เลาเหมาไร่เหมานาพี่น้องทุกคนเฮ็ดคนเดียว รับเละอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ป๊าดทีโถ งามหลายพี่น้อง หญ้าก็บ่มี เบิ่งดูล่ะ นานี่พอเกี่ยวเสร็จแล้วเพิ่นก็จะปลูก มะเขือเทศหรือปลูกข้าวโพดต่อพี่น้อง บ่ได้เซา บ่ได้หยุดได้หย่อน น้ำมีตลอดปี เพราะน้ำมาจากเขื่อน เวลานี้ปล่อยน้ำเด้อเขาก็จะบอก เขาก็จะส่งข่าวชาวบ้านมา ผู้ใดมีไร่มีนาผู้ใดได้ปลูกอิหยังก็ไปดักเป่งน้ำเข้านา หน่วยจัดการน้ำจากเขื่อนก็จะบอกไว้เลยว่าปีนี้ปลูกได้ ปีนี้ปลูกบ่ได้ ปีนี้แล้ง เพิ่นก็จะส่งข่าวเลย ช่วงนี้ก็ตอนกลางคืนก็กรีดยางนำเด้อเนี่ย กลางคืนกรีดยาง กลางเว็นก็ไปหยอดน้ำกรด เดี๋ยวก็แล่นใส่ไร่ เดี๋ยวก็แล่นใส่นาอยู่นี่ บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้อง งามงาม พู้นเขื่อนจะอยู่ฝั่งพุ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขื่อน ตอนนี้เบิ่งนาข้าวไปก่อน โอ้ยสะออนเนาะ สะออนนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นตามันนี่ เป็นตามีแฮง เป็นตาบ่อยากอยู่อยากเซา มีแนวเฮ็ดเมิดปี บางคนก็เสร็จจากนาแล้วบางคนก็ปลูกข้าวต่อ บางคนก็ปลูกข้าวโพดอ่อน บางคนก็ปลูกมะเขือเทศ แถวนาเขื่อนเนี่ยเนาะ แล้วแต่ผู้ใดที่ปลูกอีหยัง บ่มีอดคนแถวเนี่ย มีอยู่มีกิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีแล้ง ถ้าแล้งหลายๆ ในเขื่อนบ่มีน้ำเพิ่นก็จะห้าม ห้ามชาวบ้านว่าปีนี้ห้ามปลูกอิหยังเด้อ เพิ่นก็จะส่งข่าวกันเนาะ ปีใดแล้งก็จะบ่ได้ปลูก ปีใดบ่แล้งก็จะได้ปลูก แต่ส่วนมากมันก็จะมีน้ำแล้วเนาะ งามหลายพี่น้อง สะออนนี่ เถียงนาน้อยก็มี ตรงกลางนี่จะเป็นคลองส่งน้ำ เวลาเขื่อนส่งน้ำมาเพิ่นก็จะเป่งเข้านาเพิ่น ปะไปกันต่อเฮา ไปเบิ่งต่อ โอ้ยสะออน สะออนนาข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่สาวเราเป็นคนขยันขยัน บ่อยู่บ่เซา เฮ็ดทุกอย่าง พูนฝั่งพุ่นจะเป็นเขื่อน จะพาไปเบิ่งเขื่อนกันต่อพี่น้อง เขื่อนลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง ที่พวกนี้จะเป็นที่จัดสรร เป็นที่สปก.ทั้งหมด สมัยก่อนพื้นที่แถวนี้ก็เป็นพื้นที่สีแดงเมื่อก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เป็นที่อุดมสมบูรณ์ เพราะในหลวงรัชกาลที่เก้ามีโครงการในพระราชดำริเข้ามาในพื้นที่ ก็เลยเฮ็ดให้ชาวบ้านแถบนี้มีอยู่มีกินขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น เพิ่นเข้ามาพัฒนาเนาะ เข้ามาพัฒนาเข้ามาจัดสรร ที่ทั้งหมดนี่เป็นที่ที่ถูกจัดสรรทั้งหมด โอ้ยสะออนเขาพ่อแม่พี่น้อง ไปทางใดก็งามหลาย บ่มีเลยว่าหม่องที่เขาบ่งามเนี่ย เบิ่ง อันนี้ยังบ่พอเกี่ยว ยังมีเขียวๆอยู่เนาะ คอกงัวพี่น้อง เห็นคลองบ่คลองส่งน้ำ นี่คือคลองส่งน้ำ ที่เขื่อนจะส่งน้ำมาให้ชาวบ้าน ทำเกษตรกรรม มีอยู่ทั่วคลองส่งน้ำอ่ะ จะเชื่อมโยงกันไปทั่วเลย อุดมสมบูรณ์พี่น้อง ฮอดเขื่อนแล้ว พาไปเบิ่งสันเขื่อนกัน เขื่อนลำนางรอง ตอนแรกยายมาได้ยินคำว่าเขื่อนลำนางรองก็นึกว่าแม่นอยู่พุ่นแล้วอำเภอนางรองอิหยังพุ่นแล้วเนาะ นี่อยู่อำเภอโนนดินแดง เพิ่นบ่ให้เอารถเข้า เพิ่นจะมีที่กั้นกั้นไว้เลย บ่ให้รถมอเตอร์ไซค์บ่ให้รถใหญ่เข้าได้ นอกจากรถเจ้าหน้าที่ ยามแลงยามเช้าก็จะมีคนมาออกกำลังกาย มาวิ่งมาเดินออกกำลังกายอยู่สันเขื่อนเนี่ย อากาศดีเนาะพี่น้อง เป็นตาอากาศดีอยู่ มาออกกำลังกายตอนเช้าตอนแลง โอ้ยบรรยากาศดี พาย่างไปเบิ่ง เขื่อนลำนางรองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับขนานนามว่าเป็นทะเลสาบแห่งอีสานใต้ หาดลำนางรองเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ทุกมื้อ เป็นเขื่อนดินฐานคอนกรีตขนาดใหญ่ จุน้ำได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ยาวมองสุดลูกหูลูกตาคือกันได้เนี่ยเนาะ หม้องนี้อิหยังบุนะ เป็นทางย่างลงไป นอกจากจะกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อเกษตรแล้ว ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ มีทัศนียภาพ ทะเลสาบเหนือเขื่อนกว้างใหญ่สวยงาม มีหาดทรายเทียมให้ลงเล่นน้ำ ซุ้มนั่งชมทิวทัศน์ริมหาด มีร้านอาหาร มีอาหารแซ่บๆ มานี่ต้องกินปลาเขื่อน ปลาสดจากเขื่อน แซ่บเด้อพี่น้อง ประวัติความเป็นมาก็ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมา บริเวณพื้นที่อำเภอโนนดินแดง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ผกข หรือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ขัดขวางการพัฒนาทุกรูปแบบ มีการต่อสู้ที่รุนแรงในพื้นที่ มีการปล้นสะดมตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ราษฎรบ่สามารถออกไปทำมาหากินนอกหมู่บ้านได้ ความรุนแรงของสถานการณ์ ได้เป็นเหตุให้ราษฎรกระจัดกระจายกันทำมาหากินอยู่ทั่วพื้นที่ อพยพเข้ามาอยู่ในโนนดินแดง ตรงที่เห็นลิบๆพุ่นเป็นต้นไม้ น้ำท่วมพี่น้อง น้ำมันท่วม เห็นแต่ยอด ถ้าเกิดน้ำลดหาดทรายก็จะอยู่ประมาณนั่นแหละ คนก็จะลงเล่นน้ำอยู่ตรงนั่นแหละ ตอนนี้น้ำมันขึ้นน้ำมันสูงลงเล่นบ่ได้พี่น้อง เมื่อมีประชาชนอพยพมาอยู่บ้านโนนดินแดงนี่หลาย ก็ให้เกิดปัญหาความแออัด อดอยากทุกข์ยาก ความได้ทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด วิวทิวทัศน์งามงามพี่น้อง เบิ่งสุดลูกหูลูกตา พูนเห็นลิบๆพุ่นจะเป็นซุ้มร้านอาหารพี่น้อง และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้อธิบดีกรมชลประทานเข้ามาเฝ้า เพื่อรับพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาลุ่มน้ำลำน้ำรอง ทรงให้พิจารณาสร้างเขื่อนลำน้ำรอง อ่างคลองมะนาว อ่างลำปะเทีย อ่างลำจังหัน พร้อมสร้างระบบส่งน้ำ ต่อมามีการลาดยางบนสันเขื่อน พื้นที่รับน้ำทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้า ไร่ ด้านนี้คือด้านหน้าของสันเขื่อนพี่น้อง เขื่อนลำนางรองนี่เป็นที่ท่องเที่ยวมีชื่อเสียงในอำเภอโนนดินแดง บรรยากาศสวยงาม รวมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีร้านค้า ร้านอาหารประเภทปลาสดๆ จากเขื่อนลำนางรอง ในอำเภอโนนดินแดง ทะเลสาบเหนือเขื่อนกว้างใหญ่ หาดทรายงาม บรรยากาศดีชาวบ้านก็นิยมพาครอบครัวมาพักผ่อนเล่นน้ำรับประทานปลาสดจากเขื่อน โอ้ยบรรยากาศดีพี่น้อง ปาพาไปเบิ่งร้านอาหาร ว่าเป็นจั่งใด นี่คือโซนร้านอาหาร โซนเล่นน้ำ จะเป็นชายหาดอยู่ตรงนี้ ด้านซ้ายมือ ถ้าเกิดน้ำลดก็จะเป็นหาดเล่นน้ำได้ ช่วงนี้น้ำขึ้นพี่น้อง น้ำสูง ก็มีคนมาเที่ยว มานั่งเล่น มาเล่นน้ำ มากินอาหาร มาพักผ่อน พาครอบครัวมาพักผ่อน มากินอาหาร พาลูกมาเล่นน้ำ กินลมชมวิว บรรยากาศดี เย็นสบาย ลมพัดเซียเซีย มีห้องน้ำห้องท่าบริการสะดวกสบายพี่น้อง บ่ต้องย้าน ต้นไม้ก็หลาย บรรยากาศร่มรื่นพี่น้อง บ่ร้อน เย็นสบาย ร้านอาหารอยู่นี่แซ่บทุกร้านพี่น้อง อาหารเกี่ยวกับปลา ถ้าเกิดมาทางนี้เห็นบ่ซ้ายมือนะ จะเป็นโซนนั่งกิน ร้านอาหารจะอยู่ทางด้านขวามือ เราก็เข้าไปนั่งในซุ้มเลย เลือกซุ้มนั่งเลือกหม้องนั่งได้ตามสบาย อยากนั่งหม้องใด เจ้าของร้านก็จะมาหาเราเอง เราก็จะสั่งแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดมาให้เรา จะมีซุ้มยื่นออกไปในน้ำ บรรยากาศดีพี่น้อง กินอาหารริมน้ำ ก็จะขอจบคลิปแค่นี้เนาะ ฝากกดติดตามช่องตาทอมยายมานำเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ